ทำอะไรพี่ จอดไว้2 วันนะ ยางเงาเลย <laughs>
ตอบแทนข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
อ่ะพี่กึมนะ พี่อิทธิพลนะได้เลิกแล้วนะครับ เพราะว่าประตูโกดังเปิดแล้วนะ เดี๋ยวแกจะปั่นลมสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแกก็จะตั้งลำ นะไปทางนี้ นะครับ แล้วก็แทง ของแกก็แทงซ้ายอ่ะ แทงซ้ายเข้าอะไรอ่ะ เราก็ไม่เดินถอยเลย กึม กึมก็ไม่เดินถอยเลย ก็ไม่เดินถอยเลยจำมาเพลท แป๊บเดียวไปไหนดูไหน เอาท่าไหน เอาตัวฉันจ้ะ มันไม่พอพี่ต้องโยกใหม่ปะ แบบนี้อ่ะ เอาหัวไปนู่นนะ เอาหัวไปนู่น ตูดจะได้เลย เอาหัวหรือหาง เอาตัวหลังหรือตัวหน้า อ่ะ เมื่อกี้ผมถอยเข้าไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าได้ภาพป่ะ ลุงรันแกมาดูแนวทางอยู่นะ ฮะเข้ามาดูพี่ อิทธิพลนะครับ แกก็จะเดินหน้ามา ฝั่งนี้นะฮะ ก็จะ ถอยไปประมาณนู้นนะครับ เราจะมาดูสเกิร์ตกันนะคลิปนี้ พอดีพี่แกก็อยากรู้นะว่ามันติดสักประมาณไหนนะ ก็เลยตั้งใจกันมาดูสเกิร์ต นะว่ามันจะติดประมาณไหน ยังไงก็ต้องขออภัยสำหรับภาพเลยนะครับ <laughs> รีบจัด ไม่ได้ใช้ไมค์ gimbal เอาดูว่าสเกิร์ตนะ
7 นิ้วของแก
5 นิ้วของแกเนี่ยมันจะติดประมาณไหน ถอยตั้งลำใหม่นะ ถอยตรงนะครับไม่กล้าเฉียงนะฮะเฉียงมัน ตู้มันหนักนะครับ มาดูสเกิร์ต โอ้ โอ้เดี๋ยวผมต้องให้สัญญาณแกด้วย โอ้ไม่ติดเว้ย โอ้ไม่ติดเหลืออยู่ เหลือบานเลย โอ้ เหลือบานเลย เรามาดูระดับความชันของเขานะแต่ว่าชันมากเลยนะเมื่อวานของเราหลายคนนะเขาแบบ นี่ความชัน อ๋อดูอย่างนี้ดูไม่รู้อะ ดูอย่างนี้รู้ป่ะ เนี่ยระดับความชันเขาประมาณเนี้ย ก็โอเคนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันถ้าสุริยาภาบรรทุกไปที่ไหนยังไงก็ อาจจะลงคลิปให้ดูเรื่อยเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อมีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนเพื่อนๆตลอดเลยนะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ลาไปแล้วกับสุริยาภาบรรทุก ว้าว
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย